สู้ต่อไปแม้ในวันที่มืดมน ในชีวิตของเราทุกคน บางครั้งเราต้องพบเจอกับวันที่มืดมนและหนักหน่วง วันที่เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังและไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป แต่มันคือเรื่องธรรมดาที่จะต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในทุกความมืดย่อมมีแสงสว่างเสมอ เจ็ดข้อต่อไปนี้ที่จะสามารถทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนของชีวิตไปได้ หนึ่ง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง การยอมรับว่าคุณรู้สึกอย่างไร เป็นขั้นตอนแรกของการก้าวข้ามความทุกข์ อย่าละเลยหรือปิดบังความรู้สึกของตัวเอง เพราะการยอมรับคือการเริ่มต้นที่จะหาทางออก สอง หาความหมายในความยากลำบาก ในทุกปัญหาและความยากลำบากมีบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ได้ แม้ว่ามันจะยากแค่ไหน แต่หากคุณพยายามหาความหมายในความยากลำบาก คุณจะพบว่ามันสามารถทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น สาม เปลี่ยนมุมมองของคุณ บางครั้งเราต้องเปลี่ยนมุมมองของเราเพื่อเห็นสิ่งที่ดีในสิ่งที่เลวร้าย การมองโลกในแง่ดีและหาข้อดีในทุกสถานการณ์ จะช่วยให้คุณรู้สึกมีความหวังมากขึ้น สี่ มองหาแรงบันดาลใจจากคนรอบข้าง คนที่อยู่รอบตัวเรามีความสำคัญมาก อย่าลังเลที่จะขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือครอบครัว บางครั้งการฟังคำแนะนำจากคนอื่น จะทำให้เราเห็นทางออกที่เราไม่เคยมองเห็น ห้า ทำสิ่งที่รักและให้คุณค่ากับตัวเอง การทำสิ่งที่คุณรักและให้คุณค่ากับตัวเอง จะช่วยเติมเต็มหัวใจของคุณ อย่าลืมดูแลตัวเองและให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน หก อย่าหยุดฝัน ความฝันคือสิ่งที่ทำให้เรามีเป้าหมายในการใช้ชีวิต แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย อย่าหยุดฝันและพยายามเดินตามฝันของคุณต่อไป เจ็ด เชื่อในตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วความเชื่อในตัวเองคือกุญแจสำคัญ คุณคือคนเดียวที่จะรู้ว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง จงเชื่อมั่นในความสามารถของคุณและก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ทุกๆคนเคยมีวันที่ยากลำบาก แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้และเดินหน้าต่อไป ความสำเร็จและความสุขอยู่ที่ปลายทางของความพยายาม เชื่อมั่นและก้าวต่อไป คุณจะพบว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณหรือคนที่กำลังท้อแท้ ได้มีแรงบันดาลใจและมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปเพื่อความสำเร็จในชีวิต